หลบฝนก่อนครับ มันแรงมาก <laughs> ยังไงก็เปียกทั้งตัวเนี่ย ถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ผมก็เลย ยืน ใส่งอบใบใหญ่ๆนะ แล้วก็ เอ่อ หลบอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ก็คือมันเป็นฝนนะฮะ มันไม่ได้เป็นพายุฟ้าคะนองนะ เป็น เป็นฝน ก็เลยกล้า ที่จะอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ แต่ตอนนี้เริ่ม เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> มันหนักมากเลย นะ แต่ถ้าไปก็กลัวโทรศัพท์ กลัวโทรศัพท์เปียกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ผมใช้งอบใบใหญ่ แต่ก็พอ พอช่วยกันได้หน่อยนึง แต่ชุดกันฝนไม่ได้เอามาคือเก่าแล้วครับ ยังไงก็เปียก แต่ว่า ถ้าขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนเนี้ย มัน มันเปียกอย่างเดียวไม่พอ มันจะ ตกหลุม ตกหลุมด้วย <laughs> เดี๋ยวรอมันซากว่านี้สักหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวจะ ทยอยกลับนะฮะ กลัวโทรศัพท์เปียกมากเลย ตอนนี้ อ่า เริ่ม เริ่มซาลงนิดนึง เริ่มซาลงนิดนึง อ่าเริ่มซาลงหน่อยนึงแล้วฮะ น้ำไหล น้ำไหลค่อนข้างแรงเลยนะฮะ ถนน โอ้ โอ้ยมดแดงกัดหลัง อ้าวซาแล้วซาแล้วซาลงหน่อยแล้ว กลับไปกินข้าวสักหน่อยหิวข้าวแล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายหนึ่งแล้ว ครับ บ่ายหนึ่งบ่ายสองประมาณนั้นนะครับ อ่าซาลงหน่อยนึง โอเค เนี่ยประโยชน์ของงอบ หมวกใบใหญ่ๆกว้างๆดีอยู่ฮะหมวก เดี๋ยวจะให้ดูหมวก นี่ครับหมวกใบใหญ่มาก บรรยากาศนะครับบรรยากาศ พาชมบรรยากาศฝนตกที่ แปลงเกษตรนะครับของ เกษตรกรบ้านๆนะครับ พวกผมชอบมากเลยบรรยากาศแบบเนี้ยเพราะว่ามัน มันรู้สึกผ่อนคลายฮะมันรู้สึกอยากพักผ่อน ยังไงบอกไม่ถูกอะมันเป็นความเย็นที่มัน ความเย็นไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ต้องจากพัดลมหรือแอร์อะไรเงี้ยมันเป็น เย็นโดยธรรมชาติ และชอบมาก แต่ว่าถ้าไปตกแบบนี้ ตกแล้วเราอยู่ในเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่นี่ผมอยู่บ้านนอก ฝนตกแบบนี้มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง ซึ่งก็จะคนละความรู้สึกกัน โอเคนะครับผม ฝนเผาแหละนะครับผมกลับบ้านไปกินข้าวก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ